เมื่อสูงค่ะพี่น้องประเทศอะไรเราตะกันในวันที่ยี่สิบห้าเดือนธันวาคมปีคริสต์สองพันยี่สิบสามค่ะ เมื่อได้เฮาคามาทัดสังเงาลายนาซึกลายคาเมืองหนอง มีข่าวมากวนเมืองก็หันยาภายโคเขียวและภายซึ่งมัน มีลองกิ่งแข็งการซึกโตกัน แกมไว้ อาว่าหนึ่งคืบอาว่าหนึ่งว่า มานำถอย เย่าก็ยังมา สืบเสียนั่น มีปริมาสูงจึงได้ก็อำช่อละลา ตีลายขา ซึกมานอันไปจอมเสียนสายดังและอันปิกเสียนดังกา เมืองหนองลายขาตีมีดังผีแต่ดีกว่า เมืองนางเนี่ยพี่น้องเฮาได้ผู้ดี ตีนั้นได้ตีเรียกว่าปิกอึดเข้มไว้ วันตั้งในปิกสมามานเฮหาม มันยังกว่าไรอยู่ป้อหมออุบ หมอเป่าหมอสดแลหมอลาดโตซึกมานเขา กวยกายามเดี๋ยวในแท้ เป่าตานแล้ว ลาดตานแล้ว เอาหมูเอาไก่ เอาผัก เอา อีสังปันกะเยา มองม่านอำงอกด้วย ป้อเฮาคาทัสางหันดีใน ดังเหนือจางจี้จำลงมาว่าสูดืนดีไร เอาปุนพรดีงามงาม เตอำไรกินสู้เตอำไรกินลาบดีในเอาไว้ ลองมันกึมตีได้มาหวันตังให้คู่ซึ่งนั้นปันเหมื่อย ซึกมานั่นแต่ตื้นอ่ำงอกตัว เจ้ารถเจ้ากากว่ากว่ามามา สีอิดสีวัดเยา เอาสังอวยก็กินเยา ใครเป็นจึงนั้นนี่ ปีดอกนั่นหลาย ย้อนว่าเงาลายหนิมเศร้า มันแล่ปฏิเมอสูงจึงได้เฮา ตีมังกันตีห้า เล่นเจืองห้าเกี่ยมการเมืองห้า หยอกกันด้วย เข่งท่ากันด้วย เมื่อนางไก่เถื่อนไก่เฮือนหือ อันไหนก็เปลี่ยนไหล กูก็ได้ยามหันว่า ไก่เฮือนขัน ไก่เถื่อนก็ปัดอยู่ข้างมันในลอย ไก่เฮือนก็มันจ้างถอยย้อนทางไหนย้อนว่ามันอยู่ในบ้าน ไก่เถื่อนก็เป็นที่อยู่มันย่อในเถื่อน ไก่เถื่อนก็คันอยู่ไก่เฮือนก็ได้ยินจึง เข่งต้ากันกว่ากว่ามามา โตเขาได้หมียากันสีบอกนะอันนั้นเตียกนึงเนี่ยให้หันว่า ลายปฏิเมอสูงสิ่งได้เฮาค่ะเย่ากองหมองม่านเขายามเดียวใน มีลองเข่งแข็งที่เรียกว่าเข่งงากันไม่เที่ยงรู้ก่อนปอดลายขาด วันที่มังมงแซม เตียวปังพ้น จะลายขุมลงมา มุ่งหน้าสู่จูเวียงลายค่ะ หิมสาบเสียนดังกา ซึก SSPP เขาก็กลับไป ซึกมันก็เอาห่มลมบันเนอคู่นเวียงเจอในทนผีมันวันหมดใน อำจะว่าเอาห่มลมมันกวนนเวียงกะ เอาห่มลมมันตับเขาเออเนี่ยอันไหนได้เป็นข้อตอบที่แม่นที่สุด ปีนอกทั้งหลาย เสียนดังอันดีลูกหน้าดังจานก็หลีเหมือนดังวันเจ็บ สิได้แต่ได้มาวิ่ง แต่ได้ลูกดัง หมักล่าง เสียนดังไผ่ออกวิ่งไล่ขาในมันก็ เอาดีอยู่ไว้ ปอคามาตัว หูนาห้าวันปันห้า วันเหมือนายุนห้า ภายหองห้าภายตกเวียงห้าเจอในมันก็ ปัก ก็ไม่ได้ ซึกมาในข่าวอีสังเอวันเมื่อไร ลอยในเด้ อยาก เจียงฮือลา อาจุยาเนี่ยตับโด อาจุยาเนี่ย เขาส่ง เขานำตั้งกินบันกันไล เป็นสิของอาจุยา เมื่อหลัง SSPP โคเขียว เขาก็อยู่ไร เมื่อหนังก้นเมืองรู้ใครอึบตายย้อนมันเนปีดอทั้งหลายย้อนทั้งหลายเนี่ย ป้อมปันก้นเมืองเขาเวียงเนาะ มองมาหักโห หมักเต้าเข้านั่ง อันผูกซ้อมจะได้ไล่ กาไล่ขันขึ้นมาแต่ได้ก็ขาย แต่ได้เข้าเวียงนั่น ป้อมันมีลองแห่หามอยากแต่ได้ไรเงินกูก็เลยหู้ดีจังนั้นเอาไว้ กลับได้แหละเหนือเส้นด้านกากว่ามาอยู่ในรายการลงในวิดีโอเฮาคา คำว่า เอาไม่เสยให้อึดอันนั้นบินลองติดในพื้นที่อันตึกเป็นอยู่กะ อาจจะว่ามันเป็นมือวันตั้งเสียยาก มันตึกเป็นอยู่มีอยู่มันตึกแห่ห้ามอยู่ อันลูกดังเมืองหนอง ดังผีเมืองนางแต่ได้ออกข้าวดังมุงนามาทางลายค่ะ ให้พี่น้องเอาหูว่า มองตองด้วย มันยันกุงเขา แต่วันลู่เมืองหามนั่นแต่เขาถึงขืนการมันเอาไว้ เมืองใต้ใจเมืองเขาจื้อใน เขาก็ถึงดีว่วนเอาไว้ว่า ตายก็ลองได้ อึบก็ลองได้ ฐานก็คนได้ เป็นสังก็อันในเมืองใต้หือดีใจเมืองมาลาก้วย เฮาซิมเลยอุกกว่าได้หกสิบเจ็ดสิบปีเออ อันอำลีนั่นเมืองก็เดียวสร้างเอาโป้เอา ถึมบัน กวนเมืองเฮาได้ดิกเมืองหนังปีดอค่ะ ก็ไม่ลองตียื้อกันดู ไปเลยหัน เมื่อปริมาสูงได้เฮียงได้นำไว้ ต่อปอดของมาห้าว่ากันเฮียงกันหนึ่ง มาอยู่ดีละฮะหิมวันที ลูกมาล่างขึ้นกว่าก็ก้องไม่คุ้ง อันมกไว้ในป่าแล้วเถื่อนเสียไก่ออกมาทัดเหนือ เสียงดังกาจะได้ก็มีพอ กำใน เมื่อน่ะนั่งน้ำปอกปางเกี้ยงหายแสง ภายห้องกลางอุ่นจะในก็อยู่ไว้ กวนเมืองหันแต่เออเคยสานไว้เฮเรียบดีสุกสักอยู่หือ ในก็ว่า ปีนอกหูปัญญาทั้งหลาย กวยกาสางจื้อว่ายื้อเฮมันเย่าแฮ เผอเป้ก็มันอยู่ในเอาข้อความอันใน เป็นตัวดังตีดังตีหนึ่งเสียทำกัน กวนเมืองก็เลยทุกข้าก็เก็บหนึ่ง ไล่ไปก็กำเดียว ไล่เกี่ยวให้มันเข้าถึง มังกันด้วย อินเฮียงมาแลอินเฮียงปริมาสูงได้หิมหอมนั่นแต่มันก็ กว่ากันเหมาะ อ่า เม็ดเข้าเปิกแล เม็ดงากันนั่นมันเปิ่งกันนับกันหรือปีนอกทั้งหลาย อยู่ที่รายการหันเป็นเช่นนั้นเอาไว้ พอมาตัวเฮียงกองเฮียงกลางปริมาสูงจึงได้ ก็ที่ได้ว่าแก้สีลอยได้เลี้ยงเขาหลายปุ่น เหมือนหนังยื้อกันเหมือนหนังเขาหันกาป่นมา เอาเครื่องลงที่นั่นสินำบันหมองม่านเขาได้ดูล็อกเก็ตที่ในไว้เฮ็ดสัก เนหิกเนหัน เนก็ง่าเหียนเตียนบันหมองเขาด้วย ซึกมาได้มันอยู่ดีละ มาอยู่ที่หมักล่างที่นั่นจะตั้งล็อกเก็ตลิงเข้าไปแล้วตับน้องเมืองตบเข้าไปบอกเช้าสามสิบลูกเจอในล็อกเก็ตคุ้มเข้าไป การได้คุยมันเรียบตีขี่แขนในด้านการศึกในด้านการตึกตีเขาขาหันเฮียงมันในเฮียงคู่เขียว เวกาอันยื้อมัน อันมันมายื้อกะลีที่ไล่ขาไปหันปฏิเมอสูงได้ข่าวล็อกเก็ตเสลยื้อมา อันนั้นก็ ยื้อมันเนี่ยมันรู้ใจหมากหลงมอกกันนะ กองจากต่างๆเจอไล่ปิญญาญา อย่านะก็หกศูนย์ โนดมันเขาว่าพ่อเย้าจึงนั้นหี เออมาตัวนี้ในเฮียงคืนก็ซ้ำ อย่าอยู่กุ้ย ปีนอทั้งหลาย ตีในได้ไม่เจอสัง เฮาหันเป็นจังนั้น เอาลวดเอากาโตต่างมาลีๆงามๆหียำมันเขากำนึงรู้ให้เขาหู้ลองเฮา ปาริมาสูงจึงได้ มีนำกัดตั้งเขียนจึงหือตั้งการศึกการตึก จึงไหน ป้อมสอนกี่มันหือเด หู้ลา กำมันก็เด็กใกล้ว่า โหลดถอยอ่ะ โหลดถอนอ่ะ โหลดสร้างเงินอ่ะ มันได้ลายลิงมันหนัก ปาดีมาสูงจึงได้หลู่ยำด้วย ทำด้วยเฮาปีปุ่น มาในบ่ปันมันปีปุ่นเนี่ยมันได้หู้ลองเฮา ปอเฮาโหนดมันจำยำทีละทีหนึ่งก็ลี มันตีเลยหู้ว่า SSPP ได้อำใจสมตาเฮ อำใจธรรมดา ยื้อกันในต่อล็อกเกตเสมันโหนดปันเฮาให้มองม่านเขาเลยหู้จึงนั้นเอาไว้ ลองใน ปีนอกจากคือเมืองสันไว้ อยู่ที่รายการได้ ปันเฮียงอยู่ ให้มันเย่าแท้ อย่าไปเฮ็ดเหมือนหนังอีกุก อีกุกได้เจ้งคือล่ะ มันกันอ่ะ กันทวนกันกันบ่เป็นตัวคับ บ่เป็นตัวคับมาเบิ่น้ำเตียวเอาว่ากินอ่ะบ่เป็นอีกุกเป็นจังนั้น เอ้ว่าคำมาด้วยลองคิงแข่งการซึกต่อกันมันก็กันที่กันไว้ หมากกองนี่ก็เรียบออกหยาบนะ นักเปียงมัน เอไอพีพีก็ตีมุงหันมาเดี๋ยวกูวันไหน มือเนี่ยก็มันแต่ที่หน้าเนียนกองเนี่ยก็มันเรียบขานใจไว้ กอบในได้กันต่อกันเยี่ยนต่อกันได้ คือได้ง่าย พอใต้หนังกันเยี่ยนต่อกันไล่มกกะได้ในเมืองใต้ก็ขออันว่านั้นมันไหลถึงเลยโย ปีนอกเขาว่า เวกายานสู่ผู้เขียนได้ ใครปันอาจารย์ยานปฏิเมอสูงสิได้เฮาคายอีกหนึ่งว่า เฮาหลูกันมอกกันนานก็แล้วมันถวยจะหยาบ อันหายใจหยาบถวยใจหยาบนั่นอำจะว่าซึกโคเขียวกันนั่นกุ้ย กวนในวันกวนในเมือง น้ำปอกปางจ้องหายเสียงกลางอุ่น หมักมงแซมวานถี่ หมักล่าง หิมเสียนดังกา อันเลียนกว่ามาเมืองหนองลายคามีหลายหมู่วัด อย่าปกกัน หายใจหยาบ ถวยใจ ขานใจไว้ กับไหนแด่โนดปันกันกำหนึ่งก็ดี เผาเป้ก็มันอยู่ โคเขียวเป้โคเขียวก็ลำมาเนี่ยนะ เออ มันเป้มันก็อยู่เลย งากันกว่างากันมา มันบ่หลงงาจ้ามหมกกันนั่นกาอยู่ที่รายการ แต่หันว่า ตีรายคาใน อาจุยามันแล เอล พี พี วันให้ มีลองขิงแข่งกัน อะไรลองเต้ก็มีผมจะว่ารายการลาลีลา พี่น้องถามมือได้เลย เดี๋ยวหมักล่าง เดี๋ยวเสียงดังกา เอาอะไรเป็นน้ำป้อห้าปางเกี้ยวห้าหายเสียงห้ากลางอุ่น เย่าก็จะไล่ขุมปางพ้น ลงมาวันที่มามุงเสียมเจอแน่ ตั้งสองฝ่ายสองตั้งมีลองขิงแข่งกันไว้จึงหือเอลองตียามเดี๋ยวตีไล่ค่ะ จองมีลองงากันยามห้า กวนเมืองนี่ตอบว่างากันอยู่นั่นน่ะ มันจะยื้อกันนะ ปล่อยเฮ็ดซึกในว่างากันหลายๆเอา โคเขียวไรเมืองในได้ลีอาม ป้อมันงาละลายเอามันก็เป๊ะโคเขียวในในลีอยู่ ตาลีตัวมือปั่น กุ้ยกับมันเปลี่ยนไร มันอำลูกันมอกันนั่นยะก็อำลูงากันมอกันนั่นอะไรได้หันถึงสุดโด มันกว่าหยาบที่ก้นเมืองอ่ะ ก้นเมืองตุกข้า ก้นเมืองขานใจ ใจฮะ ยำภายในกำหนึ่งให้หู้เดียว เฮ็ดสังก็เย้าพี่น้องปัญญาหลาย มันหลงมีเดียว เมื่อเฮาค่ะ ตีข้ามน้ำปังน้ำคงเนี่ยขี่เฮือค่ะ ตีข้ามมาเนี่ยเฮาอยู่ผังไหน อ่านข้ามว่าผังปุ่นเนี่ย พอมันถึงก็หอดพอหอดแล้วก็บอกว่าเย้าอ่ะ พอข้ามน้ำอำทิ้งผังสีปอกในจางโจมตาย อันตายในซึกห้าคนเมืองห้าในวาดแห่งกำเนี่ย เออการซึกการตึกก็ตรงนั้น ป้องไปเฮ็ดไปเย้า งาเงื้อง งาเงื้อง ยื้อก็ยื้อแห่ป้อมยื้อก็งา นะจ๊ะ เมื่อเขาไปหล่อนเรียกเนี่ยเขาเลยหันควายที่หลงสองตัวโตกัน เขียนดอกเขียนนังกันฮะ โลยำปันกัน เออโนดปันกันแก้มไว้อะ ภายแล้วก็เฮียงหลง ไอทึกนังกัน อันนี้อันนี้ปุ่งเตียว่าควาย โตกันห้ำกันโนดปันกัน อันนั้นห้ำเตะละ เรื่องสุดมาได้ที่มีตัวละตัวหนึ่งซุ่มเนี่ยก็เลี้ยงไป ปีนอกปัญญาทั้งหลาย เออมันโดดเป็นยังไง อันนี้เปิ้นห้องว่าเข่งแข็งหล่อห้ำเรียกก็โนดปันกันหู้ดีเย้ามันเอาเป็นจังนั้นกะการมังกันแน่อันเจ้าว่างาเข้างาออกงาเข้างาออกตัวนั้นก็นอนรับตัวนั้นก็นอนรับตีมังง่อยก็มาเริ่มหูอันนี้มาเตียงเรื่องนี้พี่น้องหกปันเฮียให้มันหูดูเป้มันกะเมื่อดังเสียงป้ายลอยจ้ามึงย้ายใต้หวันมึงลอยขอในปุ่งเตียกมันปุ่งเตียกว่าเสียงป้ายตบปันตาใต้อ่อนหรือคอนเหลียวมันซูมมันจ้าเออให้มันหูดีเย้าให้มันหูดีซูมพอเป็นเช่นนั้นได้ลองชิงเคียงดอกกันก็มันได้มียาวอันนี้เป็นการเตียกนึงนี่คนเมืองเขาคาให้หูเอาไว้ปาลีเมืองสูงสุดได้เลยซึกมานั่นเหลือสีปันดังสุสักหรือเสียนตาสายดังเหลือสีปิกอึดเสียนดังกายังปันดังอยากคนเมืองปลาไผ่ออกวิ่งไล่ขาเข่งแข็งกันไปหู้เดียวอยู่ที่รายการจังไรมาเตียงนึกว่าห้ำปันกันเฮอมันเย่าเหเผาเป้ก็มันอยู่อันนี้ดีโยใครลาจึงนั้นการนั่นกุยไหนไหนฝากพี่น้องเฮาค่ะแชร์ปืนเพรายการนั้นไหนเมื่อสู่ค่ะ